สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สาม มีนาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงสรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีว่าแต่ละทีมนั้นอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก เอเตกัสเสมออันนาเซอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และอันวาเซนเสมออันซาร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน มิลันเดสชนะเตเนริเฟ่ สองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส อายาซิโอแพ้ดันแคกหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ยูเวนตุสชนะเวโรนาสองประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อันดับหนึ่งอินเตอร์มิลานครับ ยี่สิบเจ็ด นัด ห้าสิบเจ็ด ขอประทานไปครับ ห้าสิบแปด แต้ม สอง นาโปลี ยี่สิบเจ็ด นัด ห้าสิบเจ็ด แต้ม สาม อตาลันต้า ยี่สิบเจ็ด นัด ห้าสิบห้า แต้ม สี่ ยูเวนตุส ยี่สิบเจ็ด นัด ห้าสิบสอง แต้ม ห้า ลาซิโอ ยี่สิบเจ็ด นัด ห้าสิบ แต้ม ส่วน สาม อันดับสุดท้ายของตารางครับ อันดับที่ สิบแปด เอมโปลี ยี่สิบเจ็ด นัด ยี่สิบสอง แต้ม สิบเก้า เวเนเซีย ยี่สิบเจ็ด นัด สิบแปด แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ มอนซ่า ยี่สิบเจ็ด นัด สิบสี่ แต้ม ผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษรอบที่ ห้า นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอใน เก้าสิบ นาทีกับอิปสวิชทาวน์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนั้นก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ต้องตัดสินด้วยการดูที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ยิงได้แม่นกว่าเอาชนะทางด้านอิปสวิชไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ สี่ ทำให้ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีกครับ มีลงสนามด้วยวันนี้เซี่ยงไฮ้พอร์ตพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเตะเวลา หนึ่งทุ่ม YouTube บี จี Sport ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบยะโฮดารุทัสซิมครับ เวลา สามทุ่ม YouTube บี จี Sport ถ่ายทอดสด ปาตากอพบกับอันฮีราสครับ เวลา ห้าทุ่ม YouTube บี จี Sport ถ่ายทอดสด อัลลายานพบอันอาลีครับ เวลาตีหนึ่ง YouTube บี จี Sport ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ ในส่วนของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ วันนี้ก็มีลงสนามนะครับ คลับบรูซจะพบกับแอสตันวิลล่าครับ เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า บีอิงสปอร์ต หนึ่ง ถ่ายทอดสด บูรุเซียดอร์ทมุนด์พบลิวครับ เวลาตีสาม บีอิงสปอร์ตแม็กถ่ายทอดสด พี เอส วี ไอเฟนพบอาร์เซนอลครับ เวลาตีสาม บีอิงสปอร์ต สาม ถ่ายทอดสดเรอัลมาดริดพบแอตเลติโกมาดริดครับ บีอิงสปอร์ต หนึ่ง ถ่ายทอดสดคู่นี้เวลาตีสามนะครับ ในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับวันนี้ก็มีลงสนามนะครับคาร์ดิฟซิตี้พบเบอร์ลี่ครับเวลาตีสองสี่สิบห้าฮันซิตี้พบพีมัตเวลาตีสองสี่สิบห้ามิลวอลพบบริสตอลซิตี้นะครับเวลาตีสองสี่สิบห้าเปตันนอตเอ็นพบสวอนซีซิตี้เวลาตีสองสี่สิบห้า ในส่วนลีกวันอังกฤษก็มีลงสนามนะครับแบ็กพูลพบปีเตอร์โบโลครับตีสองสี่สิบห้าโบตันพบเบอร์มิงแฮมซิตี้ตีสองสี่สิบห้าแคมบริดจ์ยูไนเต็ดพบสตีฟเนตเวลาตีสองสี่สิบห้าชาลตันพบบาร์ลี่เวลาตีสองสี่สิบห้าฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์พบเล็กแฮมครับเวลาตีสองสี่สิบห้า ลิงคอนซิตี้พบทางด้านของคอรีทาวน์ครับเวลาตีสองสี่สิบห้าเมนฟิลด์พบวีแกนเวลาตีสองสี่สิบห้านอร์ทแฮมตันพบสต็อกพอร์ตเวลาตีสองสี่สิบห้าลอตแฮมยูไนเต็ดพบทางด้านเลตันโอเรียนครับเวลาตีสองสี่สิบห้าชูบิรีพบบิตอลโรเวอร์เวลาตีสองสี่สิบห้าวีคอมพบเบอร์ตันครับเวลาตีสามและเรดดิ้งพบเอเชเชอร์ซิตี้เวลาตีสาม ในส่วนของลีกทูอังกฤษครับวันนี้ก็มีลงสนามนะครับแบนฟอร์ดซิตี้พบเชอร์เนมเวลาตีสองสี่สิบห้าเอ็กคิงตันพบมิตันคินดอนเวลาตีสองสี่สิบห้าสวีดอนทาวน์พบเซาฟอร์ดซิตี้เวลาตีสองสี่สิบห้าพอสเวลพบฮาโลเกตทาวน์เวลาตีสองสี่สิบห้านอร์ทเคาน์ตี้พบแบโลเวลาตีสองสี่สิบห้านิวพอร์ตคันที่พบจีลิงแฮมเวลาตีสองสี่สิบห้ามอร์แคมพบ เอฟ ซี วิมเบิลดันครับตีสองสี่สิบห้ากิมบี้ทาวน์พบทรานสเมโรเวอร์เวลาตีสองสี่สิบห้าคูอเล็กซานดาพบพีวูดทาวน์เวลาตีสองสี่สิบห้าโคเชสเตอร์พบเชสเตอร์ฟิลด์ครับเวลาตีสองสี่สิบห้าคารายูไนเต็ดพบวอร์ซอเวลาตีสองสี่สิบห้าและบอมลี่จะพบกับดอนคาร์เตอร์โรเวอร์เวลาตีสองสี่สิบห้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่สามมีนาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับรวมถึงสรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีว่าแต่ละทีมนั้นอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับแล้วก็สรุปโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับก่อนจากกันวันนี้ครับฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับให้กับช่อง modsunk กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราใน คลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ